คุณเกิดราศีกันย์นะฮะหรือลัคนาราศีกันย์นี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบ เพราะวันนี้ผมจะมาบอก keyword นะฮะของจักรวาลที่สร้างคุณมาตั้งแต่คุณเกิด นะฮะให้พลังใดคุณมาบ้าง คือราศีกันย์เนี่ยคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งแข่งกับใครแต่เพื่อจัดระบบจักรวาลด้วยสติปัญญาและความแม่นยำของคุณ นั้นนะฮะพิมพ์คำมงคลบวกๆพร้อมจัดระบบความมั่งคั่ง ในจักรวาลใต้วิดีโอนี้และขอให้เกิดสิ่งที่ดีหนึ่งเจ้าเรือนหรือดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพุธหรือเมอร์คิวรีเป็นพลังแห่งการคิดการวิเคราะห์การควบคุมรายละเอียดและเข้าใจโครงสร้างแบบละเอียดแบบลึกๆเจ้าเรือนลัคนานะฮะบวกกับเรือนที่สิบนะฮะนั่นคืออาชีพ นะราศีกันย์เกิดมาเพื่อทำงานที่ต้องใช้สมองมือและระบบ หากพุธเข้มแข็งนะฮะในดวงชะตาเนี่ยชีวิตจะมีเส้นทางมั่งคั่งจากการวางแผนหากพุธอ่อนกำลังจะเกิดวิตกจริตไม่กล้าลงมือจริงและสะสมความคิดแล้วหยุดอยู่กับที่ราศีกันย์คือผู้อยู่เบื้องหลังความเป็นใหญ่ ผู้จัดการพลังจักรวาลให้กลายเป็นระบบที่ใช้ได้จริง เรือนที่หนึ่งหรือลัคนานั้นนะฮะนั่นคือธาตุดินนะฮะมั่นคงระมัดระวังใส่ใจคุณภาพ จุดแข็งนะฮะคิดละเอียดแก้ปัญหาเก่งทำงานเนี้ยบจุดอ่อนจู้จี้กับตัวเองมากเกินนะฮะมักคิดว่ายังไม่พร้อมแม้จะพร้อมแล้วก็ตาม สามนะครับเรือนที่สองคือการเงินของดาวพระศุกร์ ควบคุมความเป็นไปในเรือนการเงินคุณอยู่ หาเงินจากงานศิลป์ความสวยงามสุขภาพความรู้การออกแบบ หากดาวศุกร์แข็งแรงจะมีศิลป์ในการวิเคราะห์เช่นพวกดีไซน์คอนเทนต์การแพทย์โภชนาการหากอ่อนกำลังใช้เงินเกินความจำเป็นฟุ่มเฟือยหรือกลัวจนไม่กล้าลงทุน เรือนที่สิบนะฮะอาชีพคือดาวพุธหรือเมอร์คิวรีทำงานเกี่ยวข้องกับข้อมูลระบบการวางแผนการสื่อสารการวิเคราะห์งานที่ต้องใช้สติปัญญาหรือมันสมอง ถ้าพุธแข็งแรงเหมาะเป็น ซี อี โอ ที่จัดระบบที่ปรึกษานักบัญชีโค้ชแพทย์ครูอาจารย์ถ้าอ่อนแรงนะฮะหมุนอยู่ในความคิดมากกว่าการลงมือทำเรือนที่เจ็ดคือคู่ครองคือดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์ ได้คู่ที่เป็นนักคิดนักสอนผู้มีศรัทธาผู้มีปัญญานะผู้มีวิสัยแห่งบัณฑิต ผู้มีองค์ความรู้สูงความรักสำหรับราศีกันย์เท่ากับความเคารพ ความรู้สึกว่าเราช่วยกันเติบโตเพราะเป็นพลังของพฤหัส ถ้าไม่ balance นะฮะ คู่จะกลายเป็นคนขัดแย้งด้านความเชื่อความคิดหรือศีลธรรม เพราะนั้นเรือนที่สิบสองพลังลับนะฮะหรือพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับพลังลับของกันคือความมั่นใจในตนเองซึ่งมักซ่อนไว้ลึกมากนะฮะจนแทบมองไม่เห็นถ้าพัฒนาอาทิตย์ในเรือนที่สิบสองจะกลายเป็นผู้นำเงียบที่มีอำนาจในแบบที่คนไม่ทันตั้งตัวเหมาะกับงานอยู่เบื้องหลังแต่เปลี่ยนทั้งระบบเพราะนั้นนะครับตัวอย่างบุคคลระดับโลกที่มีพลังของราศีกัน บิยอนเซ่อย่างเงี้ยนะครับราศีกันย์สายเป๊ะที่ใช้พลังการจัดการกับศิลปะสร้างอาณาจักรระดับโลกวอร์เรน บัฟเฟตต์ เป็นนักลงทุนที่ใช้หลักการวินัยระบบทำให้ร่ำรวยอย่างยั่งยืน นะฮะเพราะนั้นนะครับ คุณคือผู้จัดการพลังงานของโลก คุณไม่ได้พูดเสียงดังที่สุดแต่ทุกสิ่งที่คุณจัดเรียงจะเปลี่ยนผลลัพธ์ทั้งจักรวาลได้ถ้าคุณคือราศีกันย์คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำเยอะแต่เพื่อทำสิ่งที่ใช่แล้วใช้มันซ้ำๆอย่างทรงพลังจนโลกไม่มีทางมองข้ามคุณได้อีกฉะนั้นนะครับภารกิจแท้จริงของราศีกันย์หนึ่งสร้างระบบของตนเองให้มั่นคงแล้วค่อยขยายสองฝึกใช้พลังจิตให้เป็นพลังสร้างไม่ใช่พลังกังวลวางใจในความพอเพียงและกล้ารับทรัพย์ด้วยความมั่นใจใช้การจัดการความรู้สร้างรายได้แบบยั่งยืนห้าดึงศักยภาพลับในเรือนที่สิบสองออกมาสู่ความสำเร็จอย่างเงียบแต่มั่นคงคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อว้าวุ่นแต่เพื่อจัดเรียงจักรวาลให้นิ่งและเมื่อคุณวางระบบภายในใจได้โลกทั้งใบจะทำงานให้คุณอย่างไร้ความขัดแย้ง ฉะนั้นชาวราศีกันย์นะฮะ จักรวาลให้คุณมาพร้อมความละเอียดที่ไม่มีใครเทียบถ้าคุณยังใช้พลังนั้นในงานของคนอื่นแล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้มันเพื่อสร้างอาณาจักรของคุณเองฉะนั้นนะครับผมเลยสร้างคอร์สนี้ขึ้นมานี่คือคอร์สเฉพาะราศีกันย์เลยนี่คือหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีกันย์ คอร์สที่จะเปลี่ยนนิสัยวางแผนให้กลายเป็นพลังสร้างรายได้แบบมีระบบจะได้ใช้พลังงานของราศีกันย์ที่จักรวาลให้มาสร้างความมั่งคั่ง ให้กับตัวเอง นะครับนี่คือหนึ่งร้อยกฎ แห่งความมั่งคั่งเฉพาะคุณเลยนะครับนี่เป็น workbook กำลังทำนะครับอยู่นะฮะสำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจนะนะฮะที่จะสร้างให้ตัวเองมั่งคั่งคิดว่าชีวิตมันไม่ควรอยู่แค่นี้นะฮะในคอร์สนี้คุณจะได้หนึ่งร้อยกฎมั่งคั่งที่เรียบเรียงจากพลังของพุธศุกร์และอาทิตย์ภารกิจวันละหนึ่งอย่างฝึกใช้พลังคิดบวกลงมือเพื่อปลดล็อกความกลัวคุณจะได้สำรวจเงาในใจหรือแรงกดดันหรือความคิดติดลูปและแปลงให้เป็นพลังสู่ความมั่งคั่ง คุณจะได้สะท้อนพลังภายในของคุณออกมาได้อย่างมั่นคงและคุณจะได้คลิปวิดีโอนะฮะคู่กับ workbook เล่มนี้ไม่ใช่หนังสือนะเป็น workbook นะที่จะพาคุณทำภารกิจหนึ่งร้อยภารกิจพร้อมวิดีโอเรียนนะฮะคู่กับ workbook workbook เล่มนี้จะส่งไปให้คุณถึงบ้าน นะครับคุณก็ทำวันละภารกิจภารกิจนะฮะในแบบของคุณนะก็จะพาคุณลงมือทำจริงนะฮะจากวิดีโอ ก็จะส่งเป็นลิงก์ YouTube คุณสามารถดูซ้ำได้ตลอดส่งเข้าช่องทางที่คุณติดต่อมาอันนั้นผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากคนที่ชอบวางแผนจะกลายเป็นคนที่ลงมือแล้วได้เงินจากคนที่รอความพร้อมกลายเป็นคนที่รู้ว่าทุกอย่างมันเริ่มได้เลยจากคนที่เงียบกลายเป็นระบบสร้างรายได้ที่พูดแทนคุณคุณไม่ต้องพูดดังไม่ต้องวิ่งไวแต่คุณใช้ระบบของตัวเองได้ให้ได้ผล เงินก็จะเข้ามาโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย ฉะนั้นอันนี้ผมมีราคา Pre-order ถ้าคอร์สเสร็จเนี่ยจะเสร็จสิ้นเดือนนี้นะแน่นอน เราพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ผมให้พิเศษสำหรับท่านใดที่สมัครเรียนสั่ง workbook พร้อมกับคลิปคอร์สเนี้ยนะฮะเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะส่ง workbook เนี้ยส่งตรงถึงบ้านคุณเลยนะครับเมื่อเสร็จ วันที่สามสิบเนี่ย ฉะนั้นนะครับถ้าคุณคือราศีกันย์จงเลิกถามว่าคุณต้องรู้อะไรอีกนะเพราะคุณรู้อยู่แล้วหมดทุกอย่าง เหลือแค่กล้าสร้างชีวิตในฝันด้วยมือของคุณเองนี่คือคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีกันย์ที่กันจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงชาวราศีกันย์ มาตั้งแต่อายุสิบสองนะผมดูดวงมานะฮะศึกษาโหราศาสตร์ผมเห็นราศีกันย์ที่ร่ำรวยมั่งคั่งไม่ใช่แค่เศรษฐีร้อยล้านนะเป็นหมื่นล้านนะฮะมาหลายท่านที่มีความมั่งคั่งมหาศาลนะแล้วก็ศึกษาดวงชะตาคนที่ระดับโลกที่ราศีกันย์ที่มั่งคั่งมากๆนะฮะมาจำนวนมากฉะนั้น ผมก็กันเข้ามาอยู่ในนี้เป็นวิธีปฏิบัติเลยไม่ได้มีทฤษฎีอะไรไม่ใช่สอนโหราศาสตร์ไม่ใช่สอนเรียนโหราศาสตร์นะเป็นหนึ่งร้อยกฎที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง มากกว่าเดิม นะฉะนั้นชาวราศีกันย์ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครได้โปรนี่ถือว่าคุ้มเพราะคุณจะมั่งคั่งตลอดไปคอร์สนี้ไม่เคยสอนที่ไหนกำลังทำยังไม่เสร็จฉะนั้นคุณจะเป็นคนแรกที่ได้ทำก่อนใครๆฉะนั้นทักแอดมินไปเลยพิมพ์บอกว่าพร้อมรับความมั่งคั่งราศีกันย์แล้วเขาจะส่งวิธีสมัครให้กับคุณ